ทีนี้เดี๋ยวตรงเนี้ยภายในพี่ต้องเอาไปหุ้มข้างในอีกใช่ไหม
ครับครับครับเอาไปเก็บงานข้างในอีกหน่อย
นะครับ นี่สวยไหม เฮ้ยเท่มากอ่ะเอาจริงนะใครที่ดูคลิปนี้นะผมเชื่อว่าพอดูเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเขามีของจริงหรือเปล่าเห็นผมบอกเปิดตัวครั้งแรกอะไรอย่างงี้จริงๆมีคนเรียกร้องอยากให้ทำตัวนี้ออกมาเยอะมากเลย
ใช่ใช่บอกว่าน่าจะทำนะรถกระบะแบบนี้สาวๆชอบ
แวบแรกของผมอ่ะผมนึกว่าเป็นมิล่ามันจะมีเป็นรถเก๋งที่เป็นสไตล์กระบะ
ใช่
คันนี้เป็นรถอะไรพี่สวัสดีครับผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามีรถแปลกแหวกแนวมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกแล้วนะครับต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยเหมือนการเปิดตัวรถใหม่เป็นรถรุ่นที่เราไม่คุ้นหน้าคุ้นตานะครับต้องบอกเลยว่าโซ่ทรงองค์เอวเขาเนี่ยมีความแปลกตามากๆซึ่งรถคันนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็นรถของพี่เพชรนะครับเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเราถ่ายไปแล้วกับรถที่ทำการ custom จนเป็นรถพ่วงส่วนคันนี้ครับก็เป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับที่พี่เพชรเขาทำการ custom ขึ้นมาเหมือนกันเดี๋ยวคลิปนี้ครับเราจะพาเพื่อนเนี่ยไปคุยกับพี่เพชรกันอีกทีครับว่าสำหรับรถคันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นรถอะไรนะครับแล้วก็ทำอะไรไปบ้างนะครับต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ยน่ารักแล้วก็น่าจะถูกใจเพื่อนๆที่เป็นผู้หญิงมากๆนะครับขนาดผมเองเป็นผู้ชายนะเห็นรถคันนี้เนี่ยยังชอบเลยสำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยครับสำหรับใครยังไม่กดติดตามนะฝากกดติดตามให้เราด้วยนะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเจอพี่เพชรกันครับไปครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
นะครับแนะนำตัวกันอีกทีครับพี่เพชร
ครับสวัสดีครับชื่อสหพัฒน์นะครับชื่อเล่นพี่เพชรนะครับ
นะครับพี่เพชรนั่นเองนะครับเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเราเจอรถที่พี่เพชร
ครับผม
custom ขึ้นมาพี่เพชรเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะอยู่ในแวดวงของวงการรถ10ล้อรถ6ล้ออยู่แล้ว
ครับ
แต่คันนี้นี่หลุดกรอบแหวกแนวไปเลยเดิมทีรถคันนี้นี่เป็นรถที่ใช้ในชีวิตประจำวันป่ะพี่
ครับ อันนี้ออกมาใหม่เลย
ป้ายแดงเลย
ครับป้ายแดงเลย
ก่อนที่จะออกนี่เรามีโปรเจกต์ที่จะทำรถแบบนี้หรือยังพี่หรือว่าคิดไว้ก่อนอยู่แล้วหรือว่าอยู่ดีออกมาปุ๊บทำเลย
แฟนก็ตัวเล็กๆเนาะก็เลยอยากจะหารถที่เล็กๆเหมาะกับแฟนแต่ว่าไม่อยากให้เหมือนใครเอารถเก๋งมาทำให้เหมือนรถกระบะดีกว่า
พื้นฐานของรถคันนี้จริงๆแล้วคือรถเก๋งใช่ไหมพี่อยากให้มันเป็นกระบะ
ครับ ใช่อยากให้เป็นกระบะความไม่พอใจของคน
ความไม่พอดี
เออความไม่พอใจ
<laughs> พอมันเป็นเก๋งเสร็จปุ๊บเฮ้ยไม่เอากระบะก็ไม่ได้อยากได้
ฮะ ใช่ครับ
แวบแรกของผมอ่ะผมนึกว่าเป็นมิล่ามันจะมีเป็นรถเก๋งที่เป็นสไตล์กระบะ
ใช่
คันนี้เป็นรถอะไรพี่
suzuki Swift รุ่นใหม่ไทยทำ
เป็นรุ่นใหม่เปิดตัวที่แรกในโลก
ครับรถที่แรกในโลก
นะครับต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วว่าผมไม่ได้ตั้งใจที่จะถ่ายคันนี้หรอก
ครับ
นัดกับพี่เขาจะมาถ่ายคันรถพ่วง2คันนั่นแหละ
ครับ
นะครับแต่ทีนี้พอเห็นคันนี้มองทีแรกก็เฮ้ยรถธรรมดาปกติมองไปมองมาเฮ้ยมันไม่ปกติ
เออ
นะครับคันนี้มีการดัดแปลงไปเยอะมากคันนี้เราจะเห็นด้านหน้านี่คือเป็นโฉมปกติของเขา
โฉมปกติครับ
นะครับซึ่งมีชุดแต่งมีสเกิร์ตอันนี้คือมาจากศูนย์อยู่แล้ว
มาจากศูนย์เลยฮะ
นะครับ เป็นรุ่นปีไหนพี่
รุ่นปีปัจจุบันครับ
ก็คือโฉมปัจจุบันเลย
ครับโฉมปัจจุบัน
อันนี้ซื้อมาได้กี่เดือนแล้วพี่
2-3 เดือนแล้วฮะ แล้วก็เอามา ค่อยๆแต่ง
เราก็ต้องมีการวางแผน
ครับ
ในการที่จะทำรถคันนี้
ทีแรกเราเขียนแบบก่อน จะเอาแบบนี้แบบนี้นะ
ครับ
แล้วก็เอาไปเสนอให้ช่างทำแล้วช่างก็ไม่กล้าทำ
อีกแล้ว เหมือนกับคันที่แล้วเลย
ใช่
เหตุผลที่ช่างเขาไม่ทำเพราะอะไรพี่
เพราะว่ามันเป็นรถใหม่ป้ายแดงช่างเขากลัวเสีย ครับก็เลยหาช่างทำไม่ได้ พอช่างทำไม่ได้เราก็เลยตัดสินใจลงมือทำเองเลยครับ
โอ้ก็คือจากรถป้ายแดงซื้อมาเป็นเวลากี่เดือนพี่ถึงจะเริ่มมา
ซื้อมาแล้วทำเลยครับ ไม่ต้องคิดมากไม่ถึงเดือนซื้อมาผมเพื่อมาทำโดยเฉพาะ
นะครับนี่แต่ข้างหน้าเขาอะก็คือไม่ได้มีการตัดต่อดัดแปลงอะไรเลยเป็นโฉมปัจจุบันแต่มีชุดแต่งนะเนี่ยเขาจะมีสเกิร์ตรอบคันนะครับซึ่งมันเหมาะแหละ
ครับ
พอเวลาพี่เขาทำชุดแต่งนี้เข้าไปคือเหมาะเลย ลงตัวกับชุดแต่งเลยมีสเกิร์ตรอบคัน ป้ายแดงเลย มีสติกเกอร์นี่มาจากโรงงานอยู่แล้ว
ลงจากโรงงาน
นะครับ
ครับ
นี่มีคิ้วด้านข้าง มีสเกิร์ตข้าง
ครับ
นะครับ แล้วก็มาทำด้านหลังตัว Swift นะครับก็จะเป็นรถแฮชแบ็กเนาะหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นรถ
ครับ
5 ประตู ทีนี้เราต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนพี่
แรกเราร่างแบบก่อน
ครับ
เราจะเอาทรงแบบไหน ถ้าปกติกระบะทั่วไปมันจะตรง
ถูกต้องก็ต้องตัดอย่างนี้เลย
ตัดลงมาตรงเลย
ครับ
ตัดลงมาตรงคราวนี้การประโยชน์ใช้สอยก็คือแค่นั่งข้างหน้า2คนแล้วก็กระบะ แต่ว่าของเรามันมีเด็กๆด้วย
อ๋อ
เราก็เลยอยากจะทำ cab ซะหน่อยนึง เราก็เลยมี cab ให้เด็กๆนั่งได้ ข้างในก็3-4คนนั่งได้ ถ้าเด็กตัวเล็กๆนะครับ
ตอนนี้คือไม่ใช่เป็นกระบะหัวเดียวธรรมดาเป็นแคป
ครับ กระบะแคปครับ
ข้างในก็ต้องมีที่นั่งด้วย
มีที่นั่งด้วย ข้างในมีเบาะนั่งด้วย
นะครับ อันนี้เราเป็นคนคำนวณเองเหรอพี่ว่าจะต้องสั้นยาวแค่ไหนอะไร
ใช่ใช่เราก็เอาตามแบบนะครับ เราตัดตามแบบ
ครับ
พอเราคำนวณแล้วเราก็ตัดตามแบบแล้วก็ย่นข้างหลังเข้ามา ย่นข้างหลังเข้ามาแล้วก็ไอ้ด้านนี้มันจะแคบกว่า แล้วก็ขยายออก
ตรงไหนพี่
ไอ้ตัวเนี้ยที่อยู่ข้างหลังมันจะแคบนะฮะพอมาอยู่นี่ตรงนี้มันจะกว้างกว่า
อ๋อ
เราก็ต้องขยายออกมา
ซึ่งตรงเนี้ยมันจะค่อยๆหลิมลงเรื่อยๆปกติมันจะต้องหลิมลงมาอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่ใช่
มันจะน้อยไม่พอใช่ไหม
ไม่พอ
ก็ต้องทำให้ตรงเนี้ยกว้างไปรับกับตรงหลังคา
ใช่ ครับครับ
ก็ต้องมีการต่อเหล็ก
ใช่
หลังคาใช่ไหมพี่
ใช่ครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้เราก็เอาแบบของเดิม มันจะได้ให้เหมือนว่าเป็นของที่ทำมาจากโรงงาน
อ๋อ
ครับ แล้วก็ให้มัน slope ออกมาหน่อยหนึ่งให้เป็นแบบของรถต่างประเทศนะฮะ
ฮะ
มันจะมี
มีท้ายที่ลาดลงมา
ลาดลงมา
นะครับ จริงๆ ตรงเนี้ยมันคือตรง body ของเขาตรงส่วนด้านหลังป่ะพี่ใช่ป่ะ
ครับครับอันนี้ใช้ body ของเขาทั้งหมดเลย
ครับ
ครับ แล้วก็ล่นเข้ามาข้างใน มาด้านหน้า
นึกภาพถ้าไม่ออกใครถ้านึกภาพออกก็ลองไปดูในคลิปดูแล้วกันว่า ปกติแล้วเนี่ย Swift ตรงส่วนเนี้ยจะเป็นหน้าตายังไง ตอนนี้บอกเลยว่านึกภาพไม่ออกเลยทีเดียว แต่ก็จะมีตรงนี้ด้วยนะ จริงๆ ตรงนี้คือตัวเปิดประตูหลัง
ใช่
ใช่ไหมครับ อันนี้ใช้ได้ไหมตอนนี้
อันนี้ตอนนี้ก็ใช้ได้ไว้เปิดได้ครับ แต่ว่าประตูจะไม่ออก
ครับ
ก็คือเอาไว้ให้คนสงสัย
ฮะ
ส่วนใหญ่พอเห็นปุ๊บเอ๊ะเอาไว้เปิดอะไรเนี่ยต่อไปไม่แน่เราอาจจะเอาไว้เปิดอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้เอาไว้เปิดท้ายก็ได้ถ้าเราต่อระบบไฟเข้าตรงนี้
ครับ
นะเปิดท้าย
อ๋อแสดงว่าพวกระบบกลไกต่างๆเนี่ยยังอยู่
ยังอยู่ข้างในครับยังอยู่ข้างใน
อ๋อนะครับเรายังเห็นเส้นของประตูอยู่
ครับ ครับ
นะครับพี่เขายังแบบไม่ได้ปิดไปแต่จริงๆตอนนี้ประตูคือเปิดไม่ได้แล้ว
เปิดไม่ได้
นะครับ
ครับ
นี่เท่ากับจริงๆก็มีการ mix and match นะตรงเนี้ยน่าจะเป็นส่วนท้ายของเขาอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่
นะครับแต่มีการขยายในส่วนของหลังคาแล้วก็ตรงเนี้ยก็ต้องมีบางส่วนที่เราต้องขึ้นงานเหล็กเอง
ขยาย เพิ่มใช่ใช่
แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายไฟท้ายตำแหน่งพวกเนี้ยคือเป็นตำแหน่งเดิมหมดเลย
ตำแหน่งเดิม
นะครับอันนี้คือทรงเขาสวยอยู่แล้วนะสเกิร์ตที่พี่เขาเลือกมาตั้งแต่แรกคือมันก็ดูลงตัวอยู่แล้วนี่แล้วก็ด้านหลังนี่คือตัดหมดเลย อันนี้ใช้อะไรตัดพี่
อันนี้ใช้ลูกหมูธรรมดาเนี่ยครับตัดเองช่างไม่กล้าตัดเป็นรถใหม่
พี่เป็นคนตัดเองเลย
ฮะกับลูกน้องช่วยกันตัดเลยครับ
อ๋อ ก็คือตัดเหล็กออกมาเลย
ครับตัดเลยไม่ต้องคิดมาก
<laughs> อุ้ยแต่เก่งจริงอ่ะแล้วคือแบบว่ารถมันเนียนมากๆอย่างอันเนี้ยพี่เส้นที่เราตัดตรงเนี้ยก็คือเราเอาตามเส้นขอบกระจกปะ
ครับ ใช่ครับเส้นขอบกระจก
วัดตามเส้นขอบกระจกเลยซึ่งอันนี้ก็จะเสมอกับกระจกหลังเหมือนกัน
ใช่ กระจกหลังครับ
นะครับนี่เสมอกระจกหลังไปเลย แล้วทีนี้ตัวฝาท้าย
ตัวฝาท้ายเนี่ยตอนนี้ยังไม่เสร็จ
ครับ
ถ้าเสร็จแล้วก็คือก็จะเปิดแล้วก็จะพับออกมาด้านข้าง
อ๋อเป็นบานพับ
บานพับออกมาด้านข้าง
นะครับซึ่งตอนนี้ฝาท้ายเนี่ยทุกอย่างเหมือนเดิมปกติมันจะต้องมีบานพับแล้วก็ลงมาอย่างนี้แต่ตอนนี้พอไม่มีก็ใช้ยกออก
ครับ เหมือนเดิม ใช่ใช่ครับ ใช้ยกออกตอนนี้ยกออกก่อน
ตอนนี้เอาจริงนะเห็นรถคันนี้เนี่ยจะต้องนึกว่าเป็นรถที่ออกมาจากโรงงานเพราะว่าตามจุดต่างๆที่พี่เขาตัดเนี่ยพี่เขาจะมีการเก็บงานนะครับตรงนี้จริงๆมีตีนตุ๊กแกเพราะว่าพี่เขาจะไว้สำหรับปิดเครื่องเสียงด้วยแต่ตรงจุดที่พี่เขาตัดเนี่ยเขาจะมีการเก็บงานสวยมากนะครับอย่างตรงเนี้ย จริงๆตรงนี้มันก็คือตัวพลาสติกเดิมของโรงงานถูกไหมพี่
ครับตัวพลาสติกเดิม
แล้วตรงที่เราตัดตรงนี้เราทำไงพี่
อันนี้หล่อเรซินขึ้นมาใหม่
นี่ไม่ธรรมดานะครับ
แล้วก็เอาหนังหุ้ม ครับหนังหุ้ม
มีการเก็บหล่อเรซินเพื่อให้มันเข้ารูปแล้วแบบว่าดูไม่เคอะไม่เขินนะตรงไหนที่มีการตัดไปก็ต้องมีการเก็บงานแล้วก็ที่สำคัญเลยพี่เขาลงเครื่องเสียงด้วยนี่ ไง แล้วเครื่องเสียงก็แบบว่าดูลงตัวกับตัวรถมากๆนะครับอย่างภายในตรงนี้พี่พวกพรมพวกแผงกาบข้างเนี่ยคือเดิมเลยใช่ไหม
ของเดิมครับใช้ของเดิม
โอ้โหสุดยอดตรงนี้ของเดิมเขาปะ
ของเดิมครับของเดิม
ของเดิมเขาก็จะมีเป็นไฟเบรกดวงที่3นะครับ
อันนี้ยังเก็บงานไม่เรียบร้อย
แต่เราอะขอพี่เขาถ่ายพี่เขายังไม่เสร็จแต่เราก็บอกว่าพี่ผมมาแล้วผมต้องถ่าย
ครับ
นะครับนี่อย่างตัวกระจกพี่ปกติกระจกไม่ได้เป็นอย่างนี้อยู่แล้วมันจะเป็นบานโค้งถูกไหม
ครับ ใช่ครับใช่
ทีนี้ตรงเนี้ยก็ต้องทำปิด
ครับอันนี้สร้างขึ้นมาใหม่ สร้างขึ้นมาใหม่ให้เหมือนกระบะ
แล้วเราใช้ตัวกระจกของรุ่นไหนพี่หรือว่า
อันนี้สร้างขึ้นมาใหม่เลยครับให้ร้านกระจกมา
อ๋อ
ตัดติดใหม่เลย
ครับ นี่ก็คือสร้างขึ้นมาใหม่เลยไม่น่าเชื่อว่า
ฮะ
พี่ที่แบบว่าจริงๆอ่ะไม่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของรถเลย จริงๆทำทรายทำวัสดุก่อสร้างแต่ดูดิพี่เขาเล่นจนแบบรถออกมาเป็นคันแบบนี้คือสวยมากอ่ะนะครับแล้วทีนี้ตัวหลังคาอะไรต่างๆพี่พวกรอยตะเข็บข้างๆอันนี้ก็คือเราตัดปกติเลยใช่ไหมพี่
ครับ อันนี้ต้อง เก็บงานครับมีการเก็บงาน
อ๋อ
ถ้ามันจะไม่ตรงกันเราต้องขยายมาแล้วก็เก็บงานให้มันได้เข้ารูปของมัน
ครับ เนี่ยนะเพราะเส้นสายต่างๆเนี่ยต้องมีการทำให้เส้นเนี่ยมันลงบรรจบเหมือนเดิม
ครับ ครับ
จริงๆพี่ก็ต้องมีความอาร์ตนะมีความศิลป์ด้วยเพราะว่า มันจะต้องให้ลงแล้วสวยถูกปะ
ใช่ใช่
เหมือนคนออกแบบดีไซน์รถเนี่ยจะต้องหาจุดจบให้มันได้อย่างอันเนี้ย เนี่ยเส้นสายของตัวประตูพอมาเสร็จปุ๊บเนี่ยปกติมันไปลงยังไงพี่เขาก็ต้องหาทางลงให้มันแบบเห็นไหมให้มันเป็นเส้นเดียวกันนี่ตรงนี้ โอ้โหสวยมาก อนาคตกะว่าจะโป๊ปิดไหมพี่ตรงนี้
เราอาจจะทำแบบสติกเกอร์
คาดไปใช่ไหมพี่
ใช่เล่นสติกเกอร์ดีกว่ารอยนั่นก็จะกลมกลืนไปกลืนไปเองโป๊มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือใช้นานๆไปอ่ะสีโป๊มันจะร่อน
อืม อ๋อถ้าทำงานสีโป๊ไม่ดี
ครับมันจะ ครับ
ขัดสีออกไม่หมดร่อนแน่นอน
ครับอันนี้ก็พยายามจะให้มันเป็นเดิมเดิมทั้งหมดเลย
นะครับ ยิ่งพอเปิดมาเนี่ยเราเห็นตรงสันตรงนี้นะเห็นข้างๆนี้นะ มัน เอาจริงนะดูไม่ออกว่าเป็นรถตัดต่อดัดแปลง นะครับ อันนี้คือปกติเลยใช่ไหมพี่บานพงบางพับก็ยังอยู่ปกติ
ใช่ครับ
จริงๆตรงนี้เหมือนประตูปิดไปเฉย
ใช่เป็นเฉยๆแล้วตัดข้างบนออกเฉย
ๆนะครับ นี่โอ้โหแล้วก็ที่เท่เลยข้างในนะครับ ข้างใน ทำเป็นเบาะแคป
บอกแคปครับ
นี่คือความตั้งใจของเราอยู่แล้ว
ใช่ตั้งใจให้มีแคปเพราะเรามีเด็กๆด้วยฮะ
ครับ
ไว้ให้คุณแม่ส่งลูกไปโรงเรียน
นี่แล้วก็จริงๆข้างหน้าเนี่ยไม่ได้ดัดแปลงอะไรเลย
ติดแค่จอ Android เพิ่มขึ้นมา
นะครับมีจอ Android เพิ่มมาเห็นไหม Suzuki Swift ของจริงนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอลองไปนั่งในหน่อยพี่
ครับครับ
ตะกี้ลองเปิดดูแล้วเราก็เห็นแบบ เอาจริงนะทีแรกก็คิดว่าจะไม่น่าเข้าไปนั่งได้ตะกี้เห็นพี่เปิ้ลนะเข้าไปนั่งแล้วรอบนึงกับน้องๆนะครับเดี๋ยวรอบนี้ผมลองขอเข้าไปนั่งบ้างฮึบ
ต้องไซส์มินิ
จริงๆต้องเป็นคนตัวเล็กหน่อยนะ
ต้องก้าวเท้าเข้าไปก่อน
ฮึบ นี่จะมืดๆนิดนึง ก็พอนั่งได้นะถือว่าแบบโอเคแต่ตรงเนี้ยข้างในพี่เขายังแบบยังไม่ได้เก็บพวก งานภายใน
หุ้มภายในนะหุ้มหนัง
ใช่แต่ก็มีเป็นเบาะมีเป็นพนักพิงเรียบร้อยแล้วทีนี้เดี๋ยวตรงเนี้ยภายในพี่ต้องเอาไปหุ้มข้างในอีกใช่ไหม
ครับครับครับเอาไปเก็บงานข้างในอีกหน่อย
นะครับ นี่สวยไหม เฮ้ยเท่มากอ่ะเอาจริงนะใครที่ดูคลิปนี้นะผมเชื่อว่าพอดูเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องรู้สึกว่าเฮ้ย Swift เขามีของจริงหรือเปล่าเห็นผมบอกเปิดตัวครั้งแรกอะไรอย่างงี้จริงๆอ่ะเขาไม่ได้ทำขายออกมาแต่เห็นพี่บอกว่าจริงๆมีคนเรียกร้องอยากให้ทำตัวนี้ออกมาเยอะมากเลย
ใช่ใช่บอกว่าซูซูกิน่าจะทำนะรถกระบะแบบนี้สาวๆชอบ
นะ
ครับ
พอน่ารักแล้วก็อย่างที่บอกไปอ่ะอย่างเงี้ยมันมีการใช้งานในชีวิตประจำวันได้บางทีเนี่ยต้นทุนอาจจะต่ำลงไปหน่อยนึงเพื่อให้จับต้องได้ง่ายขึ้นอีกนิดนึงนะน่าจะโอเคเลยแหละจริงๆแล้วอ่ะข้างหลังอ่ะมันดูใหญ่กว่ารถ
ครับ ครับ
Swift ทั่วๆไป
ใช่ใหญ่กว่าเจตนาคือต้องการให้มันดูใหญ่เลยขยายฐานล้อขึ้นออกมา
อ๋อ
ข้างละ3 นิ้ว
ครับ
ล้อมก็เลยจะล้นออกมา เวลาเราดูออกไปด้านหลังเนี่ย ตูดรถมันก็จะใหญ่
เหมือนรถสปอร์ต
ใช่ตูดมันจะบึก
ถึงว่าพอเวลาดูอย่างเงี้ยรถมันดูแบบเหมือนเป็นรถสปอร์ตนะดูฐานล้อด้านหลังก็กว้างขึ้นอย่างคันนี้พี่จริงๆแล้วใช้งบประมาณอยู่ประมาณเท่าไหร่
รวมเครื่องเสียงด้วยนะฮะเครื่องเสียงนี่ก็ดังดีมาก
ครับ ฮะ
ก็ประมาณแสนต้นๆครับ
แสนต้นๆเอง อันนี้คือพี่เขาทำเองแบบว่าเป็นชุดลองทำเล่นๆนะยังไม่ได้เก็บงานเรียบร้อยแต่สมมุติถ้าเกิดว่าเก็บงานหมดเนี่ยอย่างเงี้ยตรงเนี้ยยังมีที่เรายังเห็นว่าเป็น
ครับ ใช่
เส้นสายของเดิมอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเก็บงานจริงๆก็อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากกว่านี้
ครับ ครับนิดหน่อย
นะครับ อันนี้ใช้เองด้วยไงไม่ต้องระวังอะไร
ใช่
หลบเองอะไรเองนะครับอันนี้ลองยังว่าน้ำเข้าไหมตามหลังคา
อันนี้น้ำไม่เข้าครับล้างรถล้างอะไรก็ไม่มีปัญหา
100%
ครับเพราะช่างไอ้ที่เขานั่นมาก็โอเคอยู่ลูกยางมันใส่ของเดิมหมดเลย
เพราะประตูนี่ก็ตามลูกยางเดิมเนาะ
ครับ ครับครับ
นะครับด้านหลังนี่อันนี้ปิดตายไปแล้ว
ครับ
นะครับไม่มีทางเข้าแน่นอนอยู่แล้วอันนี้เวลาใช้งานจริงก็จะคุมได้
ครับ
นะครับเท่มากอ่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปเล่นๆครับก็พอดีว่าเรามาถ่ายคลิปหลักไปแล้วนะครับกับรถพ่วง
ครับ
นะครับแล้วก็คลิปนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ต้องบอกเลยว่าเราไม่คิดว่าจริงๆแล้วพี่เขาทำอีกอาชีพหนึ่งแต่จะมาชอบรถแล้วก็แบบว่ามาทำรถจนเป็นอีกสไตล์หนึ่งออกมาได้ขนาดนี้นะครับต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดา
ครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เพชรอีกรอบหนึ่งั
คร บขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นะครับถ้าใครจะติดตามนะพี่เขามี TikTok ด้วยเนาะ
ครับ
ชื่อ TikTok ชื่อว่าอะไรนะพี่
แอดน้ำมามิโฮมครับ
ครับผม @นมามิโฮมนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครสนใจอยากที่จะสั่งอิฐหินปูนทรายสามารถเข้าไปติดตามได้ที่ไหนพี่
ครับ ท่าทราย YSP
นะครับก็สามารถเข้าไปติดตามแล้วก็เข้าไปสั่งซื้อของพี่เขาได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะใครชอบคลิปนี้นะครับใครชอบรถคันนี้นะครับใครอยากเห็นรถแปลกๆอีกนะครับก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราสองคนลากันไปก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ